ครับ สวัสดีครับ ผมบี้ทนายสวรรค์ครับวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ทุ่งโล่งๆนะครับ ก็จะเป็น ทุ่งกินีสีม่วงนะครับ แต่ก็ไม่มีสีม่วงให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ชื่อนะครับ ไม่มั่นใจว่าดอกนะมันจะเป็นสีม่วงหรือเปล่า เดี๋ยวพอถึงฤดูที่หญ้านั้นได้ทำการเจริญเติบโตจนเต็มที่แก่ตัวแล้วคอยมาดูกันครับว่าสีม่วงจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่า เพราะอะไรถึงเรียกว่ากินีสีม่วงนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเรา ข้องใจอยากจะไปถามให้มันรู้แล้วรู้รอดเดี๋ยวเราไปไปสอบถามที่สาขาเลยแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีพื้นที่ โล่งกว้างให้รถแทรกเตอร์นะครับ มาตัดสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีทั้งกินีสีม่วงมี ทั้งเนเปียปากช่องเนเปียแคระแล้วก็หญ้ารูซี่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าหญ้า หวานอิสราเอลหรือว่าโอ้โห คือครบครันนะครับจะมาที่นี่ทีเดียวจบนะครับ มีหลากหลายสาขาหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายองค์ความรู้นะครับ มีทั้งแผนก ม้าแผนกแกะแผนกไก่แผนกหมูแผนกวัวแผนกควายมีทุกแผนกนะครับ แล้วก็องค์ความรู้สาขาต่างๆนะครับ คือมหาวิทยาลัยนั้นเป็นแหล่งรวมความรู้ดีๆนั่นเองนะครับ ก็เราจะไปชม คลิปสวยๆ แบบไหนอย่างไรคอยติดตามได้เลยครับ